อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ ชีวิตเรามีขึ้นมีลง ดาวประจำเดือนดาวประจำปีมันก็เวียนว่ายไปเรื่อยๆครับ ในเดือน มกราคม 2568 ตัวมังกรยังอยู่นะครับฉะนั้นผมพยากรณ์ในเดือนนี้ มันจะผูกพันกับมังกรอยู่ยังไม่ได้เป็นงูเล็ก เรามาเริ่มต้นว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับใครบ้าง โดยคนเกิดปีหนูนะครับในเดือนนี้ใช้จ่ายจะมีมากขึ้น โดยเฉพาะเหมาะสำหรับนักลงทุนใหม่ อยากจะเอาเงินพ่อแม่มาลงทุน คุณมีโอกาสตรงนั้นแล้วการติดต่อพบปะเจรจานักศึกษาอยากจะไปประกอบอาชีพรับราชการโอกาสทองคุณก็มาขึ้นเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แต่ให้ระวังเรื่องของอังเอี่ยมสัว อังเอี่ยมสัวคือดาวเสน่ห์ที่ร้ายแรง ท่านที่มีความรักแอบแอบซ่อนๆอยู่นะครับ มันจะเกิดเรื่องชู้สาวเกิดขึ้น แต่ท่านที่เสี่ยงโชคอยู่ ดาวห่วยเต็กนั้นมีโอกาสถูกหวยเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะคนเกิดปีหนูนะครับ มีชื่อเสียงโอกาสทองและผู้ใหญ่พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเต็มที่ครับ คนเกิดปีวัวมาแล้วครับความคิดความอ่านก้าวหน้าก้าวไกลแล้วคิดนอกลู่นอกทางแต่ไปในทางดีการวางแผนของคุณจะสำเร็จดาวหัวไก่ตัวนี้ผมเพิ่งเอามาพูดดาวนี้เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษานักวิชาการกำลังจะก้าวหน้าก้าวไกลไปยิ่งขึ้น แต่ต้องระวังนักคิดนะครับ หัวไก่นั้นมันจะทำความเจ็บป่วยที่เครียดกดดัน บางคนอยากอยู่คนเดียวครับเพราะฉะนั้นคนเกิดปีวัวมีเคราะห์ ชีวิตเอาแน่นอนไม่ได้ มักจะมีโรคที่เกี่ยวกับธรรมชาติธรรมชาติคือไปเที่ยวป่ากลับมาแล้วเป็นไข้ป่า ผู้หญิงต้องระวังหน่อยนะครับ สามีจะสร้างปัญหาให้คุณเดือดร้อน ไปต่อปีเสือครับคนเกิดปีเสือ ความคิดความอ่านกว้างไกลผู้ชายมักจะมีโอกาสโด่งดังเป็นนักร้องนักดนตรีมีโอกาสแป๊บเดียวล้านวิวขึ้น มีเรื่องแอบฮะแอบ เขาเรียกอ้ำฮะครับแอบชอบใครสักคนหนึ่งบางคนก็แอบชอบหนึ่งมันสลับคู่เปลี่ยนกันหน่อยนะครับคนเกิดปีเสือเนี่ย มักจะโอกาสต่างๆราบรื่นไปเกือบทั้งเดือนนะครับ ไปช่วยงานคนอื่นโดยไม่หวังผลแต่กลับได้ดีนะครับ รับตำแหน่งหน้าที่อยู่เตรียมตัวตำแหน่งใหม่มารอคุณอยู่แล้ว กระต่ายล่ะกระต่ายไม่มีปัญหาครับ คนที่กำลังลุ้นอยากจะมีลูกถ้ากระต่ายได้ลูกในเดือนนี้เป็นลูกที่เป็นอภิชาตบุตรนะครับจอเจียซิง กินของมงคลเป็นอย่างดีความคิดความอ่านกล้าใช้จ่ายนะครับ ในเดือนนี้ใช้จ่ายจะเยอะหน่อยแต่มีความสุขครับ แถมมีคนมาช่วยค้าขายก็มีกำไร ลูกบุตรบริวารที่เข้ามาเจอคุณในเดือนนี้จะเป็นคนที่ดีตั้งใจจะช่วยเหลือ ดื้อสักหน่อยแต่ต้องยอมทนแล้วจะพบกับความสำเร็จ ไปมังกรครับ มังกรนั้นมันมีกฎเกณฑ์ตั้งไว้ อย่าทิ้งงานกลางคันแล้วสำเร็จแน่ฉะนั้นความขยันจะส่งผลถึงความสำเร็จตัวเก็บใช้นั้นเข้ามากระตุ้นให้คุณ มีแรง แต่ระวังนะครับสำหรับท่านที่มีร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรกับใครนะครับ หุ้นส่วนจะโกง จะมีแอบอะไรบางอย่าง ทำอะไรใจเย็นๆถ้ากระโตกกระตากมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นแน่นอนช่วยออมชอมและให้ทำอะไรให้เขารู้ว่าเรารู้นะ แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไปทางที่ดี มางูเล็กบ้างครับคนเกิดงูเล็กปีมะเสงเก็บใช้เครดิตดีครับ เครดิตดี มีความสุขการติดต่อพบปะเจรจามีงานเลี้ยงสังสรรค์เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ เพราะนั้นการคิดนอกกรอบนอกรอบกลับดี ศัตรูพ่ายแพ้อุปสรรคต่างๆสลายหายไปนะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตมากมายคนเกิดปีงู เรามาดูคนเกิดปีม้าครับความรัก มีโอกาสเข้าใจผิด เดือนนี้เป็นเดือนชงครับวุ่นวายที่สุดนะครับการเงินก็มีโอกาสผิดพลาดนะครับตัวเสียกัวนั้นไปไห่กัน แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะทะเลาะกับหน่วยงานราชการมีโอกาสฟ้องร้องและฝากทนายไปแล้วทนายต้มถูกโกหกทรยศหักหลัง ทำอะไรลงทุนไม่คุ้มเลยครับ มีโอกาสแตกแยกและให้ร้ายซึ่งกันและกัน เป็นเดือนที่คนเกิดปีม้าต้องระวังเป็นอย่างยิ่งครับ มาคนเกิดปีแพะ ดวงนี้ตัวเทพเทวดามาแล้ว เทพเจ้าฮะแต่ไม่ได้มากับเทพเจ้าครับมันมาเป็นโง่กุ้ย ผีห้าตัวครับมีเคราะห์ครับ เดือนนี้คนเกิดปีแพะมีเคราะห์นะครับ ป่วยสังคมให้ร้าย ซุบซิบติฉินนินทา เหมือนเพียงก้าวเข้ามาหมาเห่า หมาเห่าทำให้คุณนั้นรู้สึกรำคาญเนี่ยตกท่ามกลางสมาคมที่ไม่เห็นด้วยกับคุณนะครับให้ระวังนะครับเป็นซาเฮงซะด้วย เรื่องราวของคนอื่นค้ำประกันใครนะครับเขามาตีเราอะครับ <laughs> ไม่ได้ไปตีคนกู้ครับตีคนค้ำแพ้ต้องระวัง เราไปดูคนเกิดปีลิงเจี้ยกัวครับมาแล้ว ความสำเร็จมาเยือนทำงานที่ไหนเจ้านายเรียกไปคุย มอบตำแหน่งหน้าที่การงานง่ายตัวดีแล้วคุณนำความคิดความอ่านของคุณมาเจรจามาพูดมาคลี่คลายกลับประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นเดือนนี้ลิงมีชื่อเสียงทำทุกอย่างค่อนข้างสำเร็จทั้งการเงินการงานและความรักแม่ทำไมเฮงอย่างนี้ลิง ไปดูคนเกิดปีไก่ต่อครับชิกสัวการสังคมโดดเด่น มีโดดเด่น เพียงเองวางแผนใช้จ่ายก่อนล่วงหน้าแต่ ถึงเวลาไม่มีคนมาให้เราการเงินติดขัดนะครับต้องระวังนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นแต่การเงินไม่ดีอันเนี้ยมันมีหลายคนที่เจอดาวอย่างเนี้ย คือ ตำแหน่งดีขึ้น แล้วอยากได้ตังค์เพิ่มแล้วไปรีดไถเขาเนี่ยไก่จะถูกจับตรงนี้นะครับต้องระวังครับไปดูคนเกิดปีหมาครับ ทำงานกับคนหมู่มากต้องใจเย็นและต้องวางแผนให้ดี ตัวเจียอิงนี้อย่าลืมความคิดความอ่านที่พ่อแม่สั่งที่พ่อแม่สอนเพราะเจียแปลว่ากินอิงคือแม่ แม่คือความสุขที่เขาสอนไว้นำตัวทุกอย่างเข้ามานะครับอย่าไปกระตือรือร้นหรือไปกระเฮี้ยนหือรือกับคำยุเฮ้ยมึงทำได้ทำได้ไม่ได้ครับคุณต้องมาอยู่ในกฎเกณฑ์แล้วจะปลอดภัยนั่นคือหมา สุดท้ายเรามาดูคนเกิดปีหมูครับ ตัวนี้ครับความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี สิ่งที่วาดหวังเอาไว้ไม่ว่าอะไรที่คิดว่ามันจะทำไม่ได้แต่มันกลับทำได้ขึ้นมานะครับโดยเฉพาะท่านที่ไปเคยติดต่อกับพวกที่มีอำนาจต่างๆที่รู้สึกว่าพบนักเลงและหวาดกลัว ขัดขวางเราทุกอย่างแต่เดือนนี้มันกลับให้การช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนไปอย่างที่ดี ส่วนคุณผู้หญิงปัญหาความรักต้องระวังไม่มั่นคงไม่หมูเหมือนกับปีหมูนะครับ นี่คือ12นักษัตรในเดือนมกราคมนี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ